Is going to go anywhere else.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
อินจันแฝดสยามนั่นเองค่ะ ซึ่งค่ายกันตนานะคะนำเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ ดูได้ที่ไหนคะคุณเจ
ที่ Disney Hotstar นะคะ โดยเริ่ม EP แรกวันที่ 30 มิถุนายนนี้จ้ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
Ladies and gentlemen, of all the acts I have presented before, it gives me the greatest pleasure to bring to you the Siamese Twins!
รู้จักน้องแฝดสยามแล้วเขาทำตัวติดกันเหรอจับ
แน่ใจนะ ว่าเราจะเลิกตระเวนแสดงอีกต่อไป
ความสุขอยู่ที่นี่แล้ว จะต้องไปตระเวนหาที่ไหนอีกแล้ว
โอ้ยมาทั้งคู่
ฉันเจอคนที่ทำให้หัวใจฉันเต้นไปทั้งตัวแล้วอ่ะ
เฮ้ย มาริยา
We are marrying Mr. David Yates' daughters. Both of them.
I am obliged to inform you that people here are very conventional.
หัวโบราณมาก
All this started to happen just about when your daughters got married. Don't you feel ashamed, Mr. Yates?
Their marriage will bring bad luck to us all.
แต่เสียง การแต่งงานทำให้เราโชคร้ายความรักที่ไม่อาจแยกจากโอ้ย21 คนนะมึงรู้ปะ
This family is too big and it's too difficult to take care of everyone.
รวมๆกันแล้ว
เฮ้ย แล้วเขามีกัน ยังไงวะ
There are some things I should be able to discuss with Eng in private.
You're not the only one that feels that way. We fought hard for this life, haven't we? Chang and Eng aren't like that apple at the dinner table.
แค่เพื่อนมันตัว
You just can't split them in two.
If I didn't encourage you to follow your heart, you wouldn't be living the life you live now.
That is a mistake I will never, ever live down. And I cannot live like this anymore.
We are one family. Nobody is going to go anywhere else.
สงสารนะกูเข้าใจผู้หญิงนะ
ครอบครัวของเราต่างรออิสรภาพอยู่ ฉันว่าเราหาหมอฝีมือดีมาผ่าเรา ในขณะที่เราออกแสดงทัวร์ที่ยุโรปดีไหม
การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่แค่นี้น้ำตามันจะไหลสงสารนะอ้าวตายแล้วอินจัน
จะไม่น่าตัวติดกันกับแกเลย
เออ ฉันก็เหมือนกัน
แล้วนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอินจันเนาะแฝดสยามใช่ที่เป็น teaser
ใช่ที่เป็น teaser ใช่จ้ะ
ก็มีความเขาเรียกปมปัญหาหลายๆปมไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวของ
อืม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  หลายปมเลยอะ
ใช่ของผู้หญิงแล้วก่อนจะมาเป็นเรื่องครอบครัวของผู้หญิงก็จะมีความขัดแย้งในเรื่องของวัฒนธรรมในประเทศนั้นที่แบบเหมือนการแต่งงานของเขาทั้งสองคนที่เป็นอินจันแฝดอะแต่งงานกับผู้หญิงสองคนใช่ไหมมันเหมือนทำให้ประเทศไม่ใช่ประเทศสิหมู่บ้านเนี้ยมันเหมือนมีความวิปริตเกิดขึ้นอะแล้วเขาก็โทษว่าเป็นการแต่งงานนี้แต่จริงอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อ่า อืม อืมอืม
การแต่งงานก็เป็นแค่ความรักไหม
มันอาจจะเป็นในเรื่องของความเชื่อของประเทศนั้นของหมู่บ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เชื่อความเชื่อนั้นของแบบหมู่บ้านนั้นใช่ก็ ทำให้ดูเหมือนมีอาเพศแต่จริงอาจจะไม่เกี่ยวกับอินจันที่แต่งงานกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความปมปัญหาหนึ่ง
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่ อืม
แล้วก็อีกปมปัญหาหนึ่งก็เรื่องครอบครัวกูเข้าใจนะ
เออเข้าใจเข้าใจ
เวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะฉันจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูดว่ามาริยาเป็นคนพูดหรือผู้หญิงคนเป็นคนพูดที่แบบว่าบางทีอ่ะฉันอยากปรึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่
อืมอืม กับอินคนเดียวอืม
อินคนเดียวแต่ทำไมต้องจันรู้เพราะว่ามันเขาตัวติดกันไงแต่กูก็แบบสงสารในเรื่องแล้วเจนมีความคิดเห็นไงกับการดู
อืมอืม อืม
teaser เรื่องนี้
ฉันรู้สึกว่าปัญหามันเยอะมาก แต่ว่าฉันก็แค่ตั้งคำถามว่าเออมันมีลูกกันได้ไงเยอะขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 21 คนอะรวมๆแล้วเคยดูประวัติ
ใช่ คือบางเรื่องอะคือมันเกินกว่าคำว่าแบบว่า
แต่ชีวิตจริงก็ 21
บางเรื่องอะค่ะฉันก็อยากปรึกษากับคนชื่ออินคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยแต่กูว่ามันน่าจะเกินจากคำว่าเรื่องปรึกษาก็คือเหมือนแบบว่ามึงมีลูกกันได้โดยที่แบบว่ามึงยังไม่มีปัญหาแต่มึงมามีปัญหาตอนที่แบบ
เออ เอามีปัญหาตอนที่อยากจะปรึกษาอะไรบางอย่าง
เอออยากที่ปรึกษาอะไรบางอย่างกับอินแค่คนเดียวอะไรเงี้ยกูก็เลยคิดในใจว่าตั้งแต่มึงจะมีลูกอ่ะมึงไม่คิดจะมีปัญหาหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามึงเห็นทั้งสองคนอ่ะกูก็เลยแบบเอ๊ะ
แต่ก็
อ๋อแต่ว่าผู้หญิงสองคนเนี้ยเขาเป็นพี่น้องกันปะ
ไม่รู้อะ
ใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจใช่ปะ
ใช่
กูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่
เพราะว่ายังไม่ได้อ่านประวัติอ่านแค่อ่านคร่าวๆแบบมีลูก21คนสามารถว่ายน้ำด้วยกันได้เล่นเป็นโออะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
แค่อ่านมาก็จะมีอยู่แค่นี้เพราะว่ารีบอ่านแล้วก็เราค่อยมาดูเรื่องนี้ไงว่าอินจันเป็นแค่มีประมาณไหนใน teaser เรื่องนี้แต่ว่าก็อ่านข้อมูลคร่าวๆแบบไม่ได้เจาะลึกมากนักก็จะประมาณแบบแค่เนี้ยว่าเขาแบบมีความสามารถอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ผูกโยงกันด้วยตับอ่ะ
อืม อืม อืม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 
เขาติดกันด้วยตับอะไรเงี้ยแล้วก็เท่าที่แบบมีคนเล่าให้ฟังก็คืออะไรวะถ้ามีคนตายอีกคนก็ตาย
โอ้ เดี๋ยวนะติด
ถ้ามีอีกคนตาย
คนเนี้ยเขาติดกันด้วยตับใช่ไหมคือเหมือนใช้ตับอันเดียวกัน
ใช่ เออ
อ้าวงั้นก็ยากดิหมายถึงว่าในการที่จะแบบแยกสองคนออกจากกันอะ
ใช่ ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่แล้วก็อาจจะนานด้วยป้าเหมือนแบบว่าเขาอยู่ในยุคเก่ามากอะไรเงี้ยหาหมอฝีมือดีมาผ่าตัด
ถ้ามอง เออใช่หาหมอฟูยาก
เออเพราะว่าเห็นฉากหลังๆอะที่มีแช่นงแช่น้ำอะไรเงี้ย
ใช่นั่นคือการทดลองที่จะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของการรักษาบาดแผลหลังจากผ่าตัดเสร็จเพราะว่าวิวัฒนาการอาจจะยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โหแต่เขาก็แข็งแรงเนาะอยู่คืออยู่กันมาได้จนกระทั่งแบบ
จะแก่แล้ว
เออ
แต่ก็
แต่ชอบฉากจบอะคือฉากจบอะฉันแค่รู้สึกว่าเขาอะเป็นหัวงอกแล้วคือมันเลยรู้สึกเหมือนเขาเรียกอะไรอะภา
เออ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
พ ประมาณนั้นเหมือนภาพมัน feedback กลับมาเวลาเราเห็นภาพนี้แล้วเรารู้สึกว่าเขาผ่านมาตั้งแบบเด็กโตมาด้วยกันจนกระทั่งแก่มันเขาผ่านเรื่องอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
จนมีเมียจนมีแฟน
ในความรู้สึกฉันอะฉันรู้สึกแบบนั้นฉันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าการที่เหมือนแบบว่าต้องมานั่งผ่าตัวออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นภาพที่เราติดเขามาแล้วว่าเขาต้องตัวติดกันตลอด
อืม อ๋อ ตอนตัวติดกันตลอดใช่
ใช่แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งฉันก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงสองคนอ่ะฉันไม่รู้ว่าเขาแต่งงานกันตอนอายุเท่าไหร่นะณวุฒิภาวะณตอนนั้นที่เริ่มที่จะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้แต่ก็เข้าใจว่าเราแต่งกันก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่จริงๆก็อาจจะทำให้ปัญหาได้ในอนาคตเพราะเราก็ไม่ได้รับรู้ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอะไรอะไรประมาณนี้
แล้วเราจะมีปัญหาอะไรในอนาคตให้แก้แต่ว่าใช่แต่เขาอะได้แบบตกลงจะแต่งงานกันแล้วแล้วเข้าไปอยู่เลยปัญหามันก็เลยอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็แบบสะสมสะสมมาเรื่อยๆจนแบบปี๊ดแตกว่าแบบเขาอยากแยกครอบครัวกันอยู่อะไรเงี้ยฉันก็เข้าใจในผู้หญิงสองคนที่ต้องการแบบนั้นแต่ก็แบบเหมือนมีมาริยาบางที่พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่าชีวิตมันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีคนบอกว่า
อันนี้เราก็ไม่รู้ไง อืม อืม อืม
ผู้หญิงอีกคนนึงหรือมาริยาเนี่ยที่พูดว่าชีวิตที่มันเป็นแบบเนี้ยมันผิดตั้งแต่เลือกครั้งแรกแล้วอันนั้นก็เจ็บปวดนะเขาพูด
เออใช่ซึ่งอันเนี้ยฉันจะแยกเป็นสองประเด็นไงคือประเด็นแรกก็คือเหมือนฉันรู้สึกว่าในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแฝดกันในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาตัวติดกัน
มึงความรัก
คุณต้องยอมรับให้ได้เข้าใจปะ
แต่ความรักไง่
แต พอมาประเด็นที่สองก็คือเหมือนเป็นประเด็นที่ฉันพูดตอนแรกเลยก็คือเหมือนแบบว่าเขาอาจจะเด็กไปเขาเลยยังไม่ได้เรียนรู้ถึงปัญหาในอนาคตเขาเหมือนแบบว่าเออฉันยอมที่จะเปิดใจเรียนรู้ปัญหากับคุณนะแต่พอไปในสักระยะเวลาหนึ่งเขาก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลือกที่อาจจะต้องเดินจากไปแต่ด้วยความที่ผู้ชายก็รักมากก็เลยอาจจะแบบ
เออ ก็ต้อง เออ
ยอมที่จะหั่นตัวเองเพื่อได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารักทั้งสองคน
เออ หั่นตัวเอง ผ่าตัดไหมหั่นตัวเอง
เออผ่าตัดก็ได้ประมาณนั้นซึ่งอีกเรื่องนึงที่ฉันอยากขอชมก็คือในเรื่องของ
เออ
production ในเรื่องของ background พื้นหลังฉากเฉิกทุกอย่างอ่ะฉันรู้สึกมันสวยมันแบบดูดีมากคือ
เออ แล้วก็สามารถทำให้ดราม่าได้แบบทุกอย่างดีบทดีอ่ะบทดีเออบทดี
ใช่ แล้วฉันก็อินมาก
แล้วก็ที่อินอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นอะไรในนี้อีกนะเราอยากเห็นตอนแบบคือนอกจากที่เรา
อืม
Amazing ที่เขาแบบมีลูก21คนได้แล้วก็ทำกันยังไงแล้วอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากคิดว่าตอนที่เขาแบบคือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเวลาการเป็นพี่น้องหรือเป็นเพื่อนอะแค่มองในมุมมองเพื่อนหรือพี่น้องอะยังไงก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันไม่แม่งเรื่องอะไรกันสักเรื่องนึงอะลิปสติกแท่งนึงหรืออะไรสักอย่างมาสายมาเลทหรืออะไรสักอย่างแต่นี่แค่ตัวไม่ติดกันก็ยังทะเลาะกันอะเหม็นขี้หน้ากันในบางวันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ยทั้งวันนี้ก็เหมือนแบบวันนี้เมนมากูก็อยากทะเลาะกับมึงวันนี้เมนหมดกูก็อยากดีกับมึงอะไรเงี้ยแล้วนี่คืออินกับจันที่ตัวติดกันตลอดเวลามึงคิดว่าเขาเนี่ยที่สุดท้ายคำพูดเปรยสุดท้ายก่อนที่เจนจะบอกว่าชอบภาพนั้นที่เป็นคนแก่แล้วบอกว่าฉันไม่น่าตัวติดกับแกเลยอะ
อ่าอ่าอ่า อืม เออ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  อืม
น่าจะมีอะไรทะเลาะกันนั่นแหละแล้วเขาก็ต้องดีกันเพราะตัวมึงต้องติดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากเห็นส่วนนั้นที่ทะเลาะกันแล้วเขาเงียบกันด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืมอืม อืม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  อ๋อคือเหมือน
มีความ
อ่า
ใช้วิธีไหนในการแบบปลงกับเรื่องทะเลาะทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจเพราะว่าบางทีเหมือนเจ้กับฉันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทะเลาะกันแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยต่อไม่ได้แล้วเพราะอารมณ์มันไม่ได้ฉันก็จะหนีไปชั้นสองอีเจ้ก็อยู่ชั้นสามอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่อันเนี้ยเออใช่น่าคิดน่าคิดอืม
มันก็จะหันหน้าหนีได้ นี่ สักที่ หรือทำ ใช่น่าคิดไหมแล้วก็น่าดูว่าเขาจะยุติการทะเลาะและปัญหาต่างๆด้วยวิธีอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe นะคะและติดตามดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ที่ไหนคะคุณเจน
ได้ที่ Disney Hotstar นะคะทุกคนซึ่ง
ตอนนะคะ เริ่มอีก
อันเนี้ยนะคะเริ่ม EP แรกเนาะวันที่ 30 มิถุนายนนี้จ้า
จ้าก็เข้าไปสมัครรายเดือนหรืออะไรแล้วก็เข้าไปดูอินกับจันในซีรีส์เรื่องนี้ได้นะคะ
อันนี้นะคะเราจะแปะลิงก์ teaser ตัวเต็มนะคะไว้ที่ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะก็สามารถไปกดติดตามดู teaser ได้นะคะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยว่าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย